เริ่ม สวัสดีค่ะนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่เนื้อหาวิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณนะคะ ในวันนี้จะมาสอนบทที่หก การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย ซึ่งต่อเนื่องจากบทที่ห้านะคะ คุณครูได้ส่งภาพใบงานให้นักเรียนแล้ว ซึ่งของบทที่ห้าเนี่ยนักเรียนบางท่านคุณครูก็แจ้งไปแล้วว่ามีใครบ้างที่ส่งงานให้เราให้คุณครูนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ส่งงาน หรือว่างานยังอยู่กับตัวเอง ครูก็อนุญาตให้คุณต่อบทที่หกได้เลยนะคะ ถ้าทำบทที่ห้าเสร็จแล้วนะคะอ่ะมาเริ่มบทที่หกเลยนะคะ บทที่หกเนี่ยจะเป็นหัวข้อหลักคือการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย มันจะมีอยู่สองเรื่องคือเรื่องที่หนึ่งภัยคุกคามจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการป้องกัน เรื่องที่สองจะเป็นการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เรื่องแรกเนี่ยเป็นภัยคุกคาม เขาบอกว่าวิธีการคุกคามเนี่ยมันมีสองส่วนคือการใช้หลักจิตวิทยาและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในการคุกคามนะคะอ่ะหลักจิตวิทยาเนี่ยมีอะไรบ้างหลักการของหลักจิตวิทยาคือเขาต้องการจะหลอกลวงเราทุกเรื่องเลย เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ของเขา ให้เราเสียผลประโยชน์แต่ตอนแรกเขาทำยังไง เขามีวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการจากเรา เรามีอะไรเราจะให้เขาไหมนะคะอ่ะวิธีการวิธีการของพวกที่ชอบหลอกลวงนะคะเขาจะอาศัยกลวิธีต่างๆ อาจมีเงื่อนไขเพื่อให้เราอืมน่าสนใจเนาะทดลองลองดู หรือเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมีของรางวัลล่อเล่นเกมวิเราเล่นเกมช่วงเวลาเนี้ยเราก็จะได้ตังค์อ่ะมาจากความเชื่อใจ หลายๆครั้งที่คนหลอกลวงเราจะพยายามทำให้เราเชื่อใจได้ เพื่อที่เอ้ยคนนี้คบกันมานานแล้วมีนู่นมีนี่สารพัดเขาทำให้เราเอาอะไรบางอย่างที่เขาต้องการมาให้เขาได้นะคะอ่ะเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมคือยังไงข้อมูลและเนื้อหาที่มีอยู่ในแหล่งต่างๆบนอินเทอร์เน็ต ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีทั้งข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริง ข้อมูลเท็จ ข้อมูลเท็จที่ข้อมูลหลอกลวง นักเรียนต้องพยายามหาข้อมูลว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยเป็นข้อมูลจริงหรือข้อมูลเท็จ ถ้าอันไหนเป็นข้อมูลเท็จเนี่ยแล้วคุณส่งต่อต่อไปเรื่อยๆ นั่นผิดพรบนะคะ แล้วถ้าคุณยิ่งเป็นนักกีฬาแล้วก็ มีหวังที่จะออกจาก การเป็นนักกีฬาตลอดชีวิตเลยนะคะ คุณต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ อ่ะ เหตุของปัญหามันมีมากมายหลากหลายเหตุมากเลย อ่ะ ผลที่ทำให้เกิดขึ้น เขาก็จะสร้างและเผยแพร่ ได้ง่าย ผลต่างๆนานาเนี่ยมันสามารถสร้าง สร้างได้แบบเหตุผลเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เชื่อถือเขาแล้ว เขาเอาอะไรมาหลอกล่อคุณก็เชื่อถือเขาแล้ว ทั้งๆที่จริงๆแล้วเขา อยากได้ในวัตถุประสงค์หลายอ่ะ ผลกระทบของข้อมูลที่ไม่เหมาะสมก็จะเป็น อาจจะไม่ได้รับการตรวจสอบความถูกต้องและ ความเหมาะสม ข้อมูลที่คุณได้มาอาจจะเป็นข้อมูลเท็จ คุณก็เข้าใจว่าเป็นข้อมูลจริง คุณอาจทำให้คนอื่นที่เขาได้รับผลกระทบนั้นน่ะเสียชื่อเสียง เสียอะไรหลายๆอย่าง ผลที่ตามมาข้อมูลบางอย่างอาจเกิดปัญหา ในอนาคตได้นะคะสำหรับบุคคลที่ ได้รับผลกระทบจากข้อมูลที่ไม่เหมาะสมอ่ะต่อมาตัวอย่างแหล่งข้อมูลและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมมีอะไรบ้างอ่ะอย่างแรกก็ใช้ความเท็จให้เกิดความจริง ก็ถ้าเป็นหลัก พุทธศาสนาก็ ศีลข้อสี่อะค่ะพูดโกหกมดเท็จอะไรพวกเนี้ย พูดยุยงส่งเสริมอ่ะก็จะเป็นอีกอันหนึ่งอ่ะต่อมาใช้แอปพลิเคชันเว็บไซต์และสื่อที่ไม่เหมาะสม เดี๋ยวนี้คนหลอกลวงเขาก็มักจะใช้อะไรต่างๆนานาที่ทำให้เรา เชื่อถือ แต่เนื้อหาอะไรนั้นมันไม่ค่อยเหมาะสมนักนะคะ การใช้ความรุนแรง ความรุนแรงในที่นี้ทั้ง ทางกายวาจาใจแต่ส่วนใหญ่ ความรุนแรงถ้าคุณใช้ทางความรุนแรงในการแข่งขันกีฬา คุณก็จบแค่ตรงนั้นพอไม่ใช่คุณจะยืดเยื้อแบบเอ้ยชีวิตประจำวันคุณจะใช้ความรุนแรงขณะนั้นก็ไม่ได้เพราะสมรรถภาพของคุณกับคนปกติไม่เหมือนกันนะคะ คุณเป็นนักกีฬา ความรุนแรงของคุณเนี่ยมันมาจากพละกำลังที่คุณฝึกซ้อมกีฬาแต่คนปกติเขาพละกำลังการฝึกซ้อมเขาก็ ระดับด้อยลงมากว่าคุณครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำในการฝึกซ้อมความสมรรถภาพสมรรถภาพของความเป็นคนที่ออกกำลังกายเยอะกับน้อยเนาะ เนื้อหาหมิ่นประมาท หมิ่นประมาททั้งคำพูดวาจาอะไรต่างๆนานานะคะ ยุยงให้แตกแยกกัน จริงๆคนหลายๆคนเนี่ย เขามีความรักความสามัคคีกันดีอยู่แล้ว แต่คำพูดนิดๆหน่อยๆทำให้ ความไม่สบายใจทั้งหลายแหละเกิดขึ้น พอเกิดขึ้นแล้ว เขาจะไประบายที่ไหน มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ถ้าถ้าคุณมาพูดให้มันเกิดความราวราวรอยร้าวขึ้นไปอีกเนี่ย มันก็เป็นปัญหาของคุณกับของคนนั้น แต่คนนั้นเนี่ยจะได้รับความกระทบกระเทือนมากกว่านะคะ อ่ะ ก็ให้เกิดความวุ่นวายทางสังคม ก็ต่อเนื่องจากการยุยงให้แตกแยก คนคนนั้นก็อาจจะเป็นโรคจิต เป็นโรคซึมเศร้า อาจจะเกิดปัญหาต่างๆนานา ทำให้สังคมที่คุณอยู่มันวุ่นวายขึ้น ทั้งที่ความจริงสังคมที่คุณอยู่มันสงบมาก มีเรื่องอะไรดำเนินไปชีวิตไปเรื่อยๆนะคะ พฤติกรรมไม่เหมาะสม อ่ะ อย่างเช่นคุณเนี่ย มีสภาพเป็นนักกีฬา คุณ ไหว้รุ่นพี่ ไหว้รุ่นพี่ไปเรื่อยๆ แต่คุณครูของคุณน่ะ ที่ระดับแต่ละระดับชั้นคุณไหว้ไหมคะ เวลาคุณเดินผ่านรุ่น พี่อ่ะ คุณยังเคารพนอบนอบ แต่คุณเดินผ่านคุณครู คุณกระทบไหล่คุณครู คุณแทบจะแบบ เฮ้ย คุณจะหาเรื่องคุณครูอ่ะ อันนี้พฤติกรรมเหมาะสมไหม ความเป็นไทยนะคะ และยิ่งชุมชนที่คุณอยู่ในโรงเรียนกีฬาแห่งเนี้ย คุณพึงระลึกไว้เสมอนะ ว่าเขาสามารถที่จะให้คุณได้อยู่ต่อหรือเปล่า การกระทำที่ผิดกฎหมาย อ่ะ การสูบบุหรี่เนี่ย เป็นการกระทำที่ไม่ผิดกฎหมายก็จริง แต่ว่าช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า มันมา บุหรี่มันทำลายสุขภาพปอด ทำลายสุขภาพนักกีฬาของคุณเอง คุณลองคิดดูแล้วกันว่า ไอเนี่ยพฤติกรรมไม่เหมาะสมไหม การพิมพ์ข้อมูลลงในอินเทอร์เน็ต ลงในโทรศัพท์ต่างๆนานา ที่มันไม่คู่ควรสำหรับคุณมันเหมาะสมไหม การไม่ดูข้อมูลว่าข้อมูลเนี้ยคุณครูให้ใคร คุณครูทึกคุณคุณทึกทักเองว่าเนี่ย อย่าง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่าน มาเนี่ย คุณครูบอกว่าให้นักเรียนมหนึ่งส่งงานภายในวันครูนะ อ่ะ คุณครูก็บอกอ่ะ แล้วสักพักหนึ่งครูเห็นมีแค่สองคนเอง ที่ส่งงานจากสามสิบเก้าคน ห้องคุณอ่ะมีสามสิบเก้าคนนะ อืม ในหน้าต่อมาจะเป็นรูปแบบของการป้องกันภัยคุกคามนะคะอ่ะ เขาบอกว่าการป้องกันภัยคุกคามเนี่ยจะมีสามสิ่งหลักที่ต้องตรวจสอบ ตรวจสอบอะไรบ้าง ตรวจสอบอย่างที่หนึ่ง ตรวจสอบจากสิ่งที่ผู้รู้ใช้ ผู้รู้คือใครก็คุณ คุณที่ทำอะไรเอ่ย ดูสิ จากสิ่งที่ผู้รู้ จากสิ่งที่ผู้ใช้งานรู้เพียงคนเดียวส่วนใหญ่เป็นรหัสผ่านต่างๆ จากการใช้แอปพลิเคชันเว็บไซต์จะมีการเก็บข้อมูลไว้ในฐานข้อมูล ผู้ใช้งานเพียงคนเดียว คุณครูเห็นนะคะ นักเรียนไม่รู้รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรก็แล้วแต่บัตร เดี๋ยวครูพูดถึงบัตรอีกทีหนึ่งเนาะ ในจังหวะต่อไป เพราะมันจะสืบเนื่องจากข้อข้อหนึ่งมาข้อสองอ่ะข้อสองตรวจสอบจากสิ่งที่ผู้ใช้มีเป็นอะไรบ้างเป็นการตรวจสอบตัวตนของอุปกรณ์ที่ใช้งานต่างๆเช่นบัตรสมาร์ทการ์ดที่ใช้ไมโครฟิตไมโครชิปฝังไว้ข้างบนบัตร โทเก้นเป็นวัตถุเกี่ยวกับเหรียญที่นอกจากใช้สำหรับชำระหนี้ทางกฎหมายมีการฝังไมโครชิปไว้ภายใน เป็นต้นอ่ะ ที่สืบเนื่องจากข้อหนึ่งคือบัตรสมาร์ทการ์ด บัตรสมาร์ทการ์ดที่คุณครูจะ อธิบายในที่นี้คือบัตร เอ ที เอ็ม ของคุณนั่นแหละ รุ่นพี่ให้รุ่นน้อง บอกรหัส บางที รุ่นน้องกดเงินไปอาจจะกดเงินเท่าจำนวนที่รุ่นพี่ต้องการ แต่รหัสบัตร เอ ที เอ็ม ทุกอย่างรหัสผ่านต่างๆนานา คุณไม่สมควรจะให้ใครคนใดคนหนึ่งใช้ ถึงแม้ว่าคุณบอกว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องก็ตามถึงพ่อแม่ พ่อแม่เขาให้คนนี้ระบุมาชัดเจนว่าให้คนนี้ใช้ บางทีคนอื่นใช้เสร็จบัตรลืมเอามามีปัญหาอีก เจ้าหน้าที่ธนาคารหรือคนบางคนอ้าวเห็นว่าเอ้ย เนี่ย เด็กนักเรียนโรงเรียนนี้ มาใช้บัตรแล้วลืมบัตรนี่เอามาคืน ครูก็ต้องประกาศหาตอนหน้าเสาธงใครลืมบัตร เอ ที เอ็ม ไว้ที่หน้าตู้บ้างลืมบัตรตรงนั้นตรงนี้บ้างมีคนส่งมาให้ นะคะ ต่อมาหลักที่สามของการตรวจสอบคือการตรวจสอบจากสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของผู้ใช้ เป็นการตรวจสอบข้อมูลชีวมาตร ไบโอเมตริก บางคนอาจจะคุ้นเคยเนาะ ตัวตนเฉพาะเช่นลายนิ้วมือม่านตาใบหน้าน้ำเสียง เป็นต้น ผลทำให้เกิดประสิทธิภาพสูง แต่สาเหตุหลักคือค่าใช้จ่ายสูง ตามมากับประสิทธิผล เมื่อเปรียบเทียบกับวิธีอื่น แต่ต้องมีการจัดเก็บลักษณะเฉพาะของแต่ละบุคคล อาจถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล อ่ะ ชีวมาตรหมายถึงลายนิ้วมือนักเรียนทุกๆคนเลยที่เกิดมาตั้งแต่คลอดจากครรภ์มารดาจะมีลายนิ้วมือเฉพาะบุคคล แต่มีบางคนที่ไม่ปรากฏลายนิ้วมือ เขาก็จะมีวิธีในการที่จะให้มีปลายนิ้วมือเกิดขึ้น นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีการสแกนนิ้ว คุณครูทุกคนผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะ ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา แม่บ้าน นักการภารโรง และคนครัวและคนขับรถ จะมีการสแกนลายนิ้วมือเพื่อเข้าและออก จากการปฏิบัติหน้าที่ราชการเสมอ แต่โรงเรียนเราก็มีข้อยกเว้น เพราะว่ามีบางคนที่ไม่สามารถสแกนนิ้วมือได้นะคะ นักเรียนก็ใช้จุดอ่อนตรงเนี้ย ลองอีกครั้งค่ะ ลองอีกครั้งค่ะ นั่นเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักเรียนนะคะ อย่างกรณีคนนี้ผู้บริหารเขาก็ทำเรื่องไปแล้ว ขึ้นไปข้างบนว่าทำไมถึงไม่สามารถที่จะสแกนนิ้วได้นะคะอ่ะม่านตา ตาคนเราเนี่ยมีหลากสีมีหลากหลายรูปแบบนะคะ มันก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะบุคคล เป็นอัตลักษณ์เลยนะคะใบหน้า ใบหน้าคนเราก็จะมี pattern ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า pattern เนี้ยใบหน้าเป็นยังไงนะคะ น้ำเสียง น้ำเสียงแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ถ้าคุณใช้ระบบประสาทสัมผัสทางหูนะคะ คุณก็จะรู้ว่า เอ๊ะ คนนี้คือใครเนี่ยพูดกับเรา โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการพูดทางโทรศัพท์นะคะอ่ะต่อมาข้อแนะนำในการตั้งและการใช้รหัสผ่าน จะมีอยู่สี่ประเด็น ประเด็นแรกคือการตั้งรหัสผ่านตามเงื่อนไขของระบบที่ใช้งานอ่ะประกอบด้วยตัวพิมพ์ตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวอักษรตัวพิมพ์เล็ก ตัวเลขและสัญลักษณ์ต่างๆ ยกเว้นอักขระบางตัวที่เขาไม่ให้ใช้นะคะ ในระบบคนที่ ดำเนินการเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่เขามีความรู้ในเรื่องคอมพิวเตอร์เขาจะ เป็นคนติดตั้งระบบว่ารหัสผ่านควรจะเป็นอะไรยังไงนะคะ เพื่อให้เราจดจำได้ และเพื่อให้สามารถลงในข้อมูลได้ ข้อมูลของคุณมันก็จะเป็นข้อมูลเฉพาะ ครูก็บอกว่า ต่อมา ต่อมาในการตั้งรหัสผ่านเนี่ยให้จดจำง่าย และยากแก่การคาดเดาด้วยบุคคลหรือโปรแกรม เพราะว่าอะไรมันก็จะมีพวกแฮกเกอร์ต่างๆนานาที่เราเรียนไปแล้วเมื่อคราว ที่อยู่ในห้องเรียนนะคะ ครูก็จะพูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ บุคคลพวกนี้เขาจะเดาความคิดเดาพฤติกรรมว่าคุณจะตั้งรหัสผ่านในทำนองไหน รหัสผ่านมีอะไร การตั้งรหัสผ่านเนี่ยเขาสร้างความสัมพันธ์ของรหัสผ่านกับข้อความหรือข้อมูลส่วนตัวที่คุ้นเคย อ่ะมีอะไรบ้าง เขาบอกว่าหลีกเลี่ยงการตั้งรหัสผ่านโดยใช้วันเดือนปีเกิด ชื่อผู้ใช้ ชื่อจังหวัด ชื่อตัวละคร ชื่อสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้อง หรือคำที่มีอยู่ในพจนานุกรมเหล่านี้ควรหลีกเลี่ยง ยิ่งถ้าคุณเป็นบุคคลสาธารณะ คุณเป็นนักกีฬาแล้ว คุณเป็นเน็ตไอดอลแล้ว คุณเป็นนักกีฬาทีมชาติเป็นอะไรต่างๆนานาที่ ใครหลายๆคนปลื้ม เขารู้ข้อมูลพื้นฐานของคุณเดี๋ยวนี้ ทุกคนดีค่ะ คุณหลีกเลี่ยงหรือเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ อ่ะ อย่างสุดท้ายบัญชีรายชื่อผู้ใช้แต่ละระบบ ควรใช้รหัสผ่านที่แตกต่างกัน บัญชีที่ใช้เข้าถึงข้อมูลที่มีความสำคัญ ในแอปพลิเคชันต่างๆนานา มันมีการตั้งรหัสผ่านแต่ละอย่างแต่ละอย่างไว้ ถ้าคุณเล่นใช้รหัสผ่านเดียวกันหมดทุกอัน แฮกเกอร์รู้รหัสผ่านอันเนี้ยรู้หมดทุกอย่างเลยค่ะ เผลอๆ ถ้าคุณมี การโอนเงินมีธนาคารอยู่ในโทรศัพท์ โอนเงินเข้า บัญชีเขาได้ง่ายมากนะคะ ฝากไว้ด้วย ต่อมา เรื่องสุดท้ายแล้วที่คุณครูสามารถทำให้นักเรียนได้ในขณะนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวต่อมาครูก็จะทำให้อีกทีหนึ่งนะคะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เขาบอกว่าต้องมีการศึกษาเงื่อนไขในการใช้งาน ทุกระบบมีทั้งค่าใช้จ่ายและไม่มีค่าใช้จ่าย มีเงื่อนไข การใช้งาน ชำระด้วยเงินหรือต้องกรอกข้อมูลหรือตอบแบบสอบถามเป็นการแลกเปลี่ยน เอาประเด็นหลักๆข้างบนก่อนเนาะ การศึกษาเงื่อนไขการใช้งาน แต่ละแอปพลิเคชันจะมีเงื่อนไขการใช้งานเฉพาะแต่ละแอปพลิเคชันตามที่ คนที่เขาคิดค้นขึ้นมา คนแรกอ่ะ คุณยังไม่เข้าใจใช่ไหมอ่ะคนแรกยังไง คุณครูต้องมาสรุปข้างหลังข้างล่างก่อนว่ามีข้อตกลงในลักษณะของลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์คือ copyright หมายถึงสิทธิทางวรรณกรรมศิลปกรรมและประดิษฐกรรมที่เป็นผู้ ซึ่งผู้เป็นต้นคิดได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย อันนี้เป็นคำจำกัดความของลิขสิทธิ์ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ การคุ้มครองลิขสิทธิ์ทำให้ผู้ใช้หรือผู้ซื้อไม่สามารถนำไปเผยแพร่ ทำสำเนาต่อโดยไม่ได้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้สร้างสรรค์ผลงาน ในที่นี้ มันมีมาตั้งแต่สมัย ก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่อีกที่ว่า ทำงานทำการบ้านเสร็จส่งงานครูคนแรกเลยที่ทำงานเสร็จ ถ้าเขามีความซื่อสัตย์เขาจะส่งงานคุณครูเลยแต่ถ้าเขาไม่มีความซื่อสัตย์แต่มีความรักพวกพ้อง ผลงานเขาจะกระจายทั่วห้อง นั่นคือการ copyright แล้วรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น คนแรกเขียนงานมา มีการเขียนผิด คุณครูเห็นนะคุณครูส่วนใหญ่ไม่ใช่ไม่เห็นเห็นคำพูดคำเขียนของคุณเนี่ยมันผิด อ่ะ พอคนแรกผิดคนที่สองก็ผิดผิดไปหมดทั้งห้องเลยค่ะ ซึ่งถ้าอ่านดีๆแล้วอ่ะถ้าครูเขาไม่มีเมตตาจริงๆนะเขาให้คุณทำใหม่ทั้งห้องนะ แต่เนี่ยดีเท่าไหร่แล้วครูแต่ละคนมีเมตตาเออ อ่าไหนๆคุณก็ลงมือเสียสละแรงเสียสละเวลามาทำเขาก็ให้ คุณยังสำนึกบุญคุณเขาไหม เวลาเรียนคุณเรียนไหมคุณเล่นเกมในห้องเรียนไหม อ่ะต่อ การคุ้มครองลิขสิทธิ์ทำให้ผู้ใช้หรือผู้ซื้อไม่สามารถนำไปเผยแพร่ทำสำเนาต่อโดย ไม่ได้รับอนุญาตจากผู้สร้างสรรค์ผลงาน อ่ะ คืออันเนี้ยผู้สร้างสรรค์ผลงานเขา ให้คุณอ่ะอันเนี้ยก็ถือว่าไม่ใช่ลิขสิทธิ์ถูกไหมเขาก็ให้เผยแพร่ได้ นั่นเป็นการเผยแพร่จากความรัก เฮ้ย เองไม่ให้ค่า ข้าก็จะไม่ช่วยเหลือดูแลอะไรเอง นั่นเป็นคำพูดวิธีการที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง เพราะว่าเท่ากับคุณนำมันสมองของเพื่อนคนแรกไปใช้งาน คุณควรจะเอามันสมองของตัวเองเผยแพร่ผลงานออกมาไม่ใช่เอาผลงานของคนอื่นมาเผยแพร่เป็นผลงานของตนเอง ส่วนใหญ่พวกนี้มันจะออกในมาในรูปของงานวิชาการ ซึ่งคุณคุณก็จะบอกว่า เฮ้ย ครูจบด็อกเตอร์นี่ ขอโทษนะคะ ครูยังไม่ได้จบด็อกเตอร์ค่ะ แล้วพวกคุณนะคะ แค่ระดับมัธยมที่คุณเรียนอยู่อ่ะ คุณเอาให้มันรอดก่อน อย่าเพิ่งมาพูดจาเพ้อเจ้อกับคุณครู ในเรื่องที่มันไม่เป็นจริง นะคะ เนี่ยส่วนกรมทรัพย์สินทางปัญญาเขาก็ให้สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใดๆ เกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ริเริ่ม โดยการใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถ และความวิริยะอุตสาหะของตนเองในการสร้างสรรค์โดยไม่ลอกเลียนงานผู้อื่น กรมทรัพย์สินทางปัญญาก็ยังบอกอีกว่าไม่ลอกเลียนผลงานของผู้อื่น แม้ว่าจะเป็นคือคือความเริ่มต้นของการลอกเลียนแบบมาจากการลอกงานลอกการบ้าน ลอกงานที่คุณครูสั่งเอ้ยขอแนวนี้ขอแนวนั้นอ่ะลอกสัตว์ลอกเขามา อ่ะ ถ้าลอกมาแบบเป๊ะๆเนี่ยนั่นคือการก๊อปปี้แต่ว่าถ้าลอกมาออกมาในลักษณะที่ว่าเป็นตัวตนเรา ออกมาในผลงานนั้น มันก็สามารถที่จะ ไม่โดนกรมทรัพย์สินทางปัญญาซึ่ง มันมีเดี๋ยวนี้สินค้าแบรนด์เนมโดนคัดลอกเยอะ ถ้านักเรียนเห็นโดยทั่วไปแล้วก็จะมีเขาตรวจสอบตม.ก็ตรวจสอบอยู่ ว่าสินค้าแบรนด์เนมชนิดนี้ไม่สมควรนะ บางประเทศ สินค้าแบรนด์เนมเขาไม่ให้เอาออกหรือเอาไปเข้าประเทศเขาเลยนะถ้าเข้ามาคุณคุณผิดกฎหมายนะ แล้วถ้าคุณเป็นนักกีฬาด้วยคุณควรจะใช้สินค้าแบรนด์เนมเท่านั้นนะยี่ห้อของเขาเท่านั้น นะ อ่ะ คุณครูว่านักเรียนน่ะคงจะค่อนข้างเครียดแล้วล่ะกับการเนื้อหาบทเนี้ยเนาะ คุณครูให้ข้อมูลนักเรียนเท่านี้ก่อนดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปไม่แน่ใจว่าคุณครูจะให้ในในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณต่อหรือให้ในวิชาวิทยาศาสตร์ ขอคุณครูขอดูผลงานของนักเรียนก่อนว่า นักเรียนส่วนใหญ่ทำมาได้แค่ไหนนะคะ คุณครูก็ยังไม่ได้มาคำนวณเลยว่า สองร้อยหารสามสิบเก้าได้เท่าได้เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าได้เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์นักเรียนห้องคุณเนี่ย มีแค่นี้ส่งงานเท่านี้จริงๆ แต่ดีใจมากที่นักเรียนสองสาวคนนี้ ส่งงานเสร็จ ไปแจ้งโค้ชผู้ฝึกสอนว่าเนี่ยหนูส่งฝากด้วยนะว่าคือครูส่งส่งงานให้ครูครูเขาก็รับโค้ชเขาก็รับมาแล้วโค้ชโค้ชก็เลยบอกว่าเนี่ยจะมาให้คุณครูที่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณนะคะสำหรับกีฬาเนี้ย กีฬาเนี้ย ครูขอบอกว่าเป็นกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเนาะ มีสองสาว เป็นกีฬาที่ ตอนที่ครูเข้ามาทำงานใหม่ๆเนี่ย คือ คือดีใจที่กีฬาวอลเลย์บอลทั้งหญิงทั้งชายเนี่ย เป็นกีฬาที่ขยันขันแข็งในการทำงานสูงมาก แต่พอมารุ่นนี้ มันพลิกผันนะคะ ขอให้คุณเลียนแบบรุ่นพี่ให้ตลอดรอดฝั่งว่าเออขยันขยันทำงาน คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณน่ะเรียนเรียนไปเรื่อยๆ ยังไงคุณก็ได้ต่อมหาวิทยาลัย ใช่ได้ต่อแน่ แต่ก่อนที่คุณได้ต่อมหาลัย คุณน่ะจะจบในระดับชั้นที่คุณเรียนได้ในช่วงเวลาที่กำหนดไหม มันอยู่ที่ตัวคุณนะคะ ไม่ใช่อยู่ที่ตัวครู ครูอ่ะเป็นคนที่ช่วยให้นักเรียน เคลียร์ผลงานที่นักเรียนทำเท่านั้นเอง ช่วงเช้าก็เริ่มเครียดแล้วเนาะ ถ้าบางคนฟัง ช่วงดึกก็ต้องขอโทษด้วย อย่าเครียดมากเนาะ เพียงแต่ว่าให้นักเรียนอะทำงาน คุณครูก็บอกว่าเนี่ย ใส่สมุดวาดเขียนเล่มเล็ก ก็ได้ ใส่กระดาษ เอ สี่ ก็ได้ ใช้สมุดอะไรก็ได้ แต่คุณครูขอให้คุณใช้ปากกาไม่ใช่แค่สีน้ำเงินสีเดียว สีดำสีแดงก็ได้ แต่งานที่คุณครูบอกว่าสั่งให้ใส่ในสมุดเล่มเล็กเนี่ย คุณครูขอเป็นสี เพราะว่า ทางพม.เขาบอกว่า สีสันต่างๆนานาช่วยกระบวนการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนให้มีวิจารณญาณมากยิ่งขึ้น กว่าการใช้แค่สีสีเดียว แต่คุณเป็นระดับมัธยมแล้ว ดินสอเนี่ยงดใช้บ้างก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ